อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจคลิกที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ บทเรียนจากกระดุมเม็ดแรกที่ติดผิดในวันนั้น บรรยากาศการฟาดแข้งศึกโตโยต้าไทยลีกกำลังอยู่ในช่วงเข้าด้ายเข้าเข็มแต่กลับมีอันต้องแยกย้ายเก็บฉากชั่วคราว หลังการระบาดระลอกใหม่ของเชื้อโควิด -19 ทำเอาคนในวงการลูกหนังไทยออกอาการเซ็งไปตามๆกัน โดยหลังจากไวรัสตัวแสบตีหัวเมืองต่างๆ ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยและบริษัทไทยลีก สภากรรมการและตัวแทนสโมสรได้ประชุมหารือเป็นการด่วน และมีมติเลื่อนศึกฟุตบอลไทยลีก 1-3 ออกไปอย่างน้อย 1 เดือน เพื่อประเมินสถานการณ์อีกครั้ง แต่ระหว่างนี้ก็มีการปรึกษาหารือกันเพื่อหาทางออกร่วมกัน ทว่าสถานการณ์ล่าสุดไล่เรียงตั้งแต่ไทยลีก 3 มีมติให้ตัดจบการแข่งขันเรียบร้อยแล้ว เหลือเพียงโปรแกรมในรอบแชมเปี้ยนส์ลีกที่มี 12 ทีมร่วมโม่แข้ง ซึ่งอยู่ระหว่างหาฤกษ์งามยามดีลงฟาดแข้งต่อไป แต่ความวัวยังไม่หายความควายก็เข้ามาแทรก เมื่อแม่โจ้ยูไนเต็ดและนนทบุรียูไนเต็ด 2 ทีมที่รู้ว่าตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรมตามที่ข่าวออกไป จนพลาดตัวไปเล่นรอบแชมเปี้ยนส์ลีกเดินหน้ายื่นอุทธรณ์ต่อสมาคม หาความชอบธรรมให้กับสโมสรตัวเองจนสุดความสามารถ ไม่รู้ว่าเคสนี้จะไปจบตรงที่ให้ศาลพิจารณาคำร้องหรือไม่ต้องติดตามกันต่อไป ขณะที่ศึกโตโยต้าไทยลีกและ M150 แชมเปี้ยนชิพอย่างลูกผีลูกคน แม้ทางสมาคมและไทยลีก จะขอเลื่อนการแข่งขันออกไปอีก1เดือน ระหว่างนี้จะมีการประชุมกับสโมสรสมาชิกอย่างต่อเนื่องเพื่อหาวิธีการกลับมาเล่นแบบสนามปิด หากทางรัฐบาลและสบคเปิดไฟเขียวให้นักบอลอาชีพ สามารถกลับมาเตะได้ทุกอย่างก็จะเดินหน้าต่อไป แต่ตอนนี้ยังไม่มีใครรู้เลยว่าวันนั้นจะมาถึงตอนไหน แถมนายสาธิปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้เปิดเผยว่าการแข่งขันฟุตบอลลีกอาชีพของไทยจะต้องหยุดพักการแข่งขันอย่างน้อย2เดือนเพราะต้องควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในประเทศให้ได้ก่อน พอข่าวนี้ออกมามีสะดุ้งกันไม่มากก็น้อย เพราะนั่นหมายถึงว่าการแข่งขันจะกลับมาฟาดแข่งกันอีกครั้งในเดือนมีนาเป็นอย่างน้อย ต้องบอกว่าณวันนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ยังไม่มีทีท่าว่าจะซาลงไป แถมยอดผู้ติดเชื้อประจำวันก็เพิ่มมากขึ้น แน่นอนว่าคำพูดของรัฐมนตรีย่อมมีน้ำหนักไม่น้อยเพราะรัฐบาลเองคงไม่เสี่ยงให้ฟุตบอลลีกอาชีพกลับมาฟาดแข่งกันปกติแน่ๆ แม้ฟุตบอลจะเป็นอาชีพสร้างรายได้ให้กับประชาชนก็ตาม แต่อย่าลืมว่า ภาคธุรกิจอื่นๆก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน หากรัฐบาลปล่อยให้ฟุตบอลกลับมาเตะได้ในสถานการณ์เช่นนี้ ย่อมถูกประชาชนในสายอาชีพอื่นตั้งข้อครหาได้อีก ส่วนการแก้ปัญหาเบื้องต้นคือการเตะสนามกลางเหมือนกับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา หรือ AFC แชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อฤดูกาลล่าสุด คำถามที่ตามมาคือจะไปเตะกันที่ไหน แต่ละสโมสรมีเงินพอตรวจโควิดให้กับนักกีฬาและบุคลากรในทีมกว่า 50 คนหลังเกมทุกนัดหรือไม่ ไหนจะค่าโรงแรมที่พัก สนามซ้อม การเดินทางต่างๆ ใครจะรับผิดชอบตรงนี้ สโมสรที่มีเงินหน่อย พร้อมจ่ายไม่มีปัญหา แต่สโมสรระดับกลางถึงล่าง ลำพังแค่แบกค่าเหนื่อยนักเตะแต่ละเดือนก็ยังลำบาก หากไปเตะสนามกลางอย่างที่ว่ามาข้างต้น บอกได้เลยว่าต้องมีบางสโมสรล้มหายไปจากสารบบบอลไทยอย่างแน่นอน เพราะที่ผ่านมาพวกเขาก็แล่เนื้อตัวเองมาหล่อเลี้ยงจนแทบจะไม่มีที่ยืนแล้ว ส่วนสมาคมเองก็ยังตีมึนไม่แสดงความชัดเจนเรื่องเงินสนับสนุนทีมว่าสุดท้าย แต่ละสโมสรจะได้เงินทีมละเท่าไหร่เมื่อจบฤดูกาล พอหากไม่รู้ยอดที่ได้สโมสรก็ไม่กล้าที่จะเสี่ยงเอาเงินในอนาคตมาใช้ เมื่อสถานการณ์มันมีแต่เลวร้ายลง ระยอง FC ทีมในท้ายตารางกลายเป็นทีมแรก ที่ออกมาเสนอแนวคิดตัดจบลีกในฤดูกาลนี้โดยไม่มีทีมตกชั้น และเสนอให้ทีมไทยลีก 2 เลื่อนขึ้นมา แม้แนวคิดนี้จะยังไม่มีตัวแทนจากสโมสรไหนขานรับ แต่เมื่อสถานการณ์การแพร่ระบาดยังไม่มีทีท่าว่าจะทุเลา โอกาสตัดจบลีกก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ อย่าลืมว่าหากปล่อยให้ยืดเยื้อ นอกจากสโมสรจะได้รับผลกระทบเรื่องรายจ่ายแล้ว สถานีโทรทัศน์ที่รับหน้าที่ถ่ายทอดสด ก็จำเป็นจะต้องจัดโปรแกรมใหม่ ก็ย่อมกระทบผังรายการที่สร้างรายได้ให้กับช่องตัวเองแน่นอน มีหรือเขาจะยอมโยกโปรแกรมถ่ายทอดสดออกไปเรื่อยๆแบบไม่มีกำหนดเพื่อรอไทยลีกมาเตะ เอาจริงๆ 14 เมษายนที่ผ่านมา สมาคมและไทยลีกไม่รีบตัดสินใจเลื่อนการแข่งขันแบบข้ามปี รับรองว่าจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น เลวร้ายที่สุดคือฟุตบอลลีกอาชีพก็น่าจะอยู่ในช่วงท้ายของการแข่งขัน การตัดสินใจบางอย่างมันคงง่ายกว่านี้ ทั้งการหาแชมป์หรือตัดจบ มันถึงมีคำว่าติดกระดุมเม็ดแรกผิด ทุกอย่างมันก็เลยผิดไปหมด